ต้นเดือน
โอเค ออเดอร์ที่สามมาตอนเย็น ออเดอร์ที่สามมาตอนเย็น มาตอนเย็นเย็น เออน่าจะผ่าน ออเดอร์ที่สามมาตอนเย็นเย็นขึ้นไปขึ้นไปเหลือห้าวิห้าวิห้าวิ ห้าวิ เสียงสวรรค์มา โอเค
โอเคแม่ก็โอเค
เอ่อ
โอเคเหมือนกัน
ตรงนี้เป็น เป็นแนวรับนะครับแนวรับแล้วก็ แท่งเทียนทะลุลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ขึ้นมา retest break เส้นนี้ขึ้นมา เบรกแนวรับแนวต้านนี้ขึ้นมา ผมตี trend line ประคองขึ้นมาตรงนี้ แท่งแท่งเออเส้นนี้เส้นแดงเนี้ย ลงมา retest ลงมายืนยัน และผมเข้า แท่งที่สามเหมือนเดิมโอเค วันนี้ได้สามออเดอร์แล้ว เมื่อตอนบ่าย ได้สองมาตอนเย็นอีกได้หนึ่งเมื่อเช้านั่งชั่วโมงครึ่งไม่ได้สักออเดอร์ <laughs> โอเคนะครับ ลองเอาไปฝึกกันนะครับ สู้ๆเทรดเดอร์ นะ สามเหลี่ยมทองคำเหมือนเดิม เนี่ย จุดตัดระหว่าง trend line อ่ะ โค้ชจ็อบแกก็สอนนะจุดตัดระหว่าง trend line กับ แนวรับแนวต้านมันจะทำให้มี มีอะไรอ่ะ มีมีพลัง อ่ามีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคไปฝึกกันครับผม สวัสดีครับ